เป็นขอเบอร์ นี่ปะโอ้โหน่ารักเชียว มีเบอร์ขอเบอร์นะครับ
For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think
พี่ข้างในมันเป็นคอนโดห้องเช่าใช่ไหม
ขอบคุณมากครับใช่ครับเป็นห้องเช่าครับผม
เดี๋ยวผมฝากนี่แป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูหน่อย
ได้เลยครับ
ครับ
คุยกับ เฮีย เราเข้าดูก่อนได้ครับ
ครับ
เฮียเขาอยู่ด้วยครับ
ก็มันคิดถึงเธอ แต่บอกกับเธอเอา เฮ้ยที่จอดรถในร่มอยู่ อ๋อแจ๋วอยู่ แจ๋วอยู่นะ อืมได้อยู่ พี่ครับถ้าเราจะมาดูคอนโดตรงเนี้ยเราต้องไปถามใครได้บ้างอะพี่มีห้องว่างไหม
ถามคนนู้นเลยครับ
อันนี้มันของพี่ซื้อเลยหรือว่ายังไงครับ
ตรงนี้แหละครับ
ครับ
ของอันนี้มาเช่าอยู่ครับเป็นรายเดือนครับ
อ๋อ เดือนเท่าไหร่ครับพี่
ต้องถามผมมาอยู่แป๊บเดียว
อ๋อ
<laughs> ผมมา มาติดต่อดูเหรอครับ
ใช่ครับเพราะตอนนี้หาอยู่
ทำงานแถวนี้ครับ
ใช่ครับ โอ โอเคครับ นะครับ โอเคครับ ครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เลิกกับแฟนไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนผมกำลังมาหาห้องอยู่เนาะ ก็คิดว่าน่าจะอยู่คอนโดตรงนี้น่าจะโอเคครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าคอนโดนี้เท่าไหร่นะ ห้องที่ผมอยู่ตอนนี้ราคาประมาณ 4,500 นะ แต่ถ้าเกิดมันซื้อได้นะ ถ้าตรงเนี้ยเขาขายในราคาสักประมาณ 1.7 ล้านหรือว่า 1.8 ล้านผมไม่แน่ใจว่า แดดปะ โอ้ มันก็โอเคนะ คือมันมีประตูกั้นอะ แต่ไอ้ฝั่งตรงที่ผมอยู่ตอนเนี้ยมันไม่มีที่กั้นเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรารอ พี่เขานะ ผมก็ไม่รู้พี่คนไหนเหมือนกันเห็นแวบๆเสื้อขาวๆ เป็นขอเบอร์ นี่ปะโอ้โหน่ารักเชียว
For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl.
คอนโดนี้เขาซื้อหรือว่าขายหรือว่าเช่ายังไงครับ
ตรงนี้เหรอคะ
ครับ
เช่าค่ะ
เช่าใช่ไหมครับเดี๋ยวมีเบอร์ขอเบอร์นะครับ
089
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง08โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่089ครับผม
089
อะไรนะ
089แล้วก็992
992ครับผม
992นะคะ
ครับ
แล้วก็22
22
98
98อันนี้เช่าเดือนเท่าไหร่ครับ
เดือนหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณ5,000 กว่าบาท
5,000อ๋อโอเคครับขอบคุณมากนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราโทรไปติดต่อแล้วนะทุกคนแต่เราตอนนี้เรากลับไปห้องเดิมก่อนแล้วค่อยโทรแล้วกันนะ เฮ้ย คนที่เอาเบอร์มาให้โคตรน่ารักเลยว่ะ แต่มันมีจุด เย็ดเค อะไรครับเนี่ย โอ้ ก็เดี๋ยวไปดูตึกใหม่ที่พี่อยู่แล้วกันนะครับทุกคนพี่ก็ย้ายมาจากศรีนครินทร์มาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยเนาะ สถานที่ตรงนี้ก็เหมาะกับการรีวิวรถมากอะ มีอยู่อย่างหนึ่งว่าพี่คือพี่ซื้อตะกร้าไว้ก็ต้องแต่พี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะเอากลับบ้านได้ไหมทุกคนคิดว่าพี่จะเอากลับได้ปะ อย่างเท่อะ ตกประมาณเดือน 5,500 ก็โอเคนะ โอเคเดี๋ยวได้มาแล้ว <laughs> ซื้อตะกร้าไว้ นี่เรียบร้อย โอเคครับ กลับไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจอดรถกลับรถกัน ขี่ดอกแหละ ผูกแม่งที่หลังกระเป๋าไปเลย รถผมเพิ่งไปล้างมาสวยปะ เฮ้ยทำไมน้องผู้หญิงคนเมื่อกี้น่ารักจังวะ คิด อะไร นี่ น่าจะเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยได้ว่ะทุกคน แม่งโคตรเจ๋วเลย โอเค ขอบคุณมากนะครับ ครับผม ไปทุกคนเรากลับห้องกันเดี๋ยวเรามาดูห้องใหม่เดี๋ยวโทรไปอีกทีแล้วกันนะครับผม เอ้ยลืมมาออกวะ ไม่สนแม่งแล้ว เนี่ย เดี๋ยวยกล้อโชว์แม่งเลยตำรวจเนี่ย เป็นไงมีตะกร้าติดท้ายด้วยทุกคนมองดูทางเงาเดี๋ยวเห็นปะแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้อย่างเฟี้ยวนะครับผม โห เป็นยูทูบเบอร์ตกอับซะแล้วครับทุกคนต้องมาแขวนตะกร้าหาตังค์อะครับผม หิวข้าวอ่ะ อันนี้มีอะไรกินมะเนี่ย โอ้ทุเรียน ทุเรียนน่ากินดี ไม่มีอะไรกินน่ากินเลยวะ เนี่ยมอง <laughs> อย่างเฟี้ยวอ่ะ ไอ้ไง ยูทูบเบอร์แขวนตะกร้านะครับผมกระเป๋าก็สีเขียวด้วย เนี่ยทุกคนตึกใหม่ผมอยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยตัวเนี้ย ตอนนี้ผมอยู่ราคาตัวนี้ประมาณราคา 4,000 กว่าบาทครับผม 4,500 เนาะ 4,500 4,600 นี่แหละ แต่มันติดตรงที่ว่าจะบอกยังไงดีอะก็คือ มันไม่สะดวกสำหรับผมอะตรงนั้นน่ะแดดที่จอดรถง่ายกว่าโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ ถ้าใครชอบนะครับผมชอบน้องเสื้อขาวที่เบอร์มาให้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับ